สวัสดีครับ วันนี้ช่างอิท ทดสอบ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เป็นจุดตัวสำคัญของช่าง ของแอร์ ก่อนที่จะเรียนรู้ นะ ทุกคนก็ อาจจะ มีประสบการณ์ สำหรับช่าง ในการเข้าไปติดตั้ง หรือเข้าไปตรวจสอบเวลา แอร์บ้านของลูกค้า มีปัญหา ดังนั้นช่างอิท ก็จะมาเป็นการเรียนรู้เสริมทักษะ เป็นอุปกรณ์ ชนิดหนึ่งที่ นะแอร์รุ่นเก่านะ ก็เอามาเป็นการต่อยอดเรียนรู้ เสริมทักษะ ช่างอิทก็ เรียนรู้ จากประสบการณ์ นะเป็นระยะเวลาก็พอสมควรแล้ว นะแต่ว่าพอหลังจากเกษียณไม่ได้ออกไปหน้างานก็เลย เก็บความรู้องค์ความรู้ ที่เคยประกอบหรือเคยทำมาแล้วก็มีอุปกรณ์ก็เป็นการเอามาเรียนรู้ เสริม นะ ช่างอิทก็ ศึกษา พอทิ้งไปนานมันก็อาจจะ ลืมนะ ก็มีคู่มือ เวลานั้นเราก็จะอาศัยพึ่งพา นะคู่มือที่เรา ได้อบรมได้ศึกษามานะเป็นการเรียนรู้ เสริม เติม บางที การไป ทำต่อหน้างานมาปัญหาอุปกรณ์การใช้ หรือเจอประสบการณ์ ในด้านอยู่ที่ทำงานแล้วเนี่ยมันจะต่างกัน นะบางทีเราต้อง มีคู่มือติดตัวไว้เสมอ นะอย่างเช่นการเข้าไปเรียนรู้เสริม นะอุปกรณ์ของ การวัด การใช้ อันนี้ ไม่ใช่เอาเอาตำรามาเป็นข้ออ้างแต่ว่ามันเป็นทฤษฎี นะการเรียนรู้เพื่อ เขาเรียกว่า เป็นศิษย์มีครูอะนะ จะเป็นการต่อยอดหรือการสร้าง อุปกรณ์ การใช้ นะ หรือค้นคิด หรือจะเรียนรู้ได้เนี่ยมันต้องมีครู นะต้องมีอาจารย์ นะ เป็นทฤษฎีเป็นทฤษฎีเป็นตัวนำทางเลย ดังนั้นทุกคนบอกว่ารู้ด้วยตัวเองนั้นไม่จริง รู้แบบงูงูปลาปลาก็ไม่สามารถที่จะไปใช้หน้างานได้เพราะว่าบางที นะเราเหมือนกับ ความรู้ไม่มีเลยเนี่ยเราไม่สามารถจับได้เลย เพราะอุปกรณ์พวกนี้มันเกี่ยวระบบไฟฟ้า นะ อย่างอาจารย์เขาบอกว่า ถ้าหากว่า เราเป็นลูกจ้าง นะถ้านายจ้างบอกว่ามีงานให้ไปซ่อมมีลูกค้าติดต่อมาให้ไปดูว่าแอร์เสียเนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะไม่มีมิเตอร์ นะอุปกรณ์พวกนี้มิเตอร์ กับคลิปแอม นะช่างอิฐก็ คลิปแอม ไม่ได้ออกมา คลิปแอมแล้วก็ ไขควง นะไขควงอุปกรณ์ที่ เป็นหัวใจหลักเลยของสำหรับช่างนะแต่ช่างมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่ นะสามสิ่ง ที่ควรมีติดตัวอย่างน้อย เมื่อเราไปถึงหน้างานเนี่ยเราสามารถจะตรวจเช็คได้ว่าอุปกรณ์ ที่เขาแจ้งเข้ามาว่ามันเสียหรือมันเกิดอาการยังไง ดังนั้นเราสามารถพื้นฐานในการที่เข้าไปตรวจสอบได้ นะอย่างน้อยก็ต้องมีไขควงวัดไฟกระแสไฟ จากการที่ ในหน้างานพอเปิดขึ้นมา แล้วเราต้องวัดว่ากระแสไฟเข้ากระแสไฟออกเนี่ย เราไปจับด้วยมือเปล่าไม่ได้ อุปกรณ์พวกนี้ มันสามารถ ไม่บอก นะไฟมันวิ่งเข้ามาค้างอยู่แต่ เขาไม่เห็นไฟไม่มีกระแสให้เห็น ดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นตัววัด นะเป็นตัวนำทางเป็นตัวช่วย นะอันนี้เป็นการเรียนรู้ได้อบรมมาต่อยอด ดังนั้นช่างอิฐก็เลยเสริมทักษะ ต่อยอดให้กับผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ต่อ นะ ฉะนั้น เมื่อไฟ มาถึงมือเราแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะมาทำ อุปกรณ์ตัวนี้ ช่างอิฐก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อเป็นการ ไม่ประมาท ไม่ใช่ทำไปโดยไม่มีทฤษฎี นะ เราเรียนรู้มาทฤษฎีมีแต่ นะ การรู้ต่อยอดเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แล้ว หรือที่เราเก็บมาเนี่ย แล้วเรามาแก้ไข นะมันสามารถทำงานได้อยู่ แต่ มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ เราต้องเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ ดังนั้นวันนี้ช่างอิฐก็เลยมาทำแผง นะ เพื่อ เป็นตัวเอาไว้เช็ค คอมเพรสเซอร์ นะคราวนี้ตอนนี้ อุปกรณ์ที่สำคัญช่างแอร์ที่ เคยไปซ่อมหน้างานแอร์รุ่นเก่า นะ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ เป็นแอร์รุ่นเก่ารุ่นเมียนุ่นนะสมัยก่อน จะมีระบบ control ด้วยรีโมทไร้สายก็ดีรีโมท โยงด้วยสายก็ดี นะเป็นแอร์คอมรุ่นเก่าเนี่ย เขาจะมีพอเปิดไปแล้วเนี่ยบน คอยร้อนของเขาเนี่ยนะ ที่อยู่นอกบ้านตัวนอกบ้านเขาจะมีลักษณะมี cap นะตัว cap มีพัดลม นะพัดลมแล้วก็ คอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ ของแอร์ แล้วก็ตัวเนี้ยที่อยู่บนหัวคอมเพรสเซอร์ นะเราจะต้องเช็คไฟเข้าเนี่ยไฟเข้า ถ้าไฟมาจาก สะพาน หรือไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยเข้าอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก่อนที่คำสั่งเขาจะสั่งออกไป แล้วก็ไปใช้งานเกี่ยวกับคอมพัดลมอะไรเนี่ย นะตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเขาเรียกว่า mechanic นะ หรือ magnetic นะ magnetic ทำหน้าที่เป็นสะพานในการสั่ง นะ คอยสั่งพอกระแส control นะ เขาเรียกว่า timer ที่อยู่ในบ้าน เมื่อได้เวลาเขาจะตั้งไว้อยู่ประมาณสองหรือสาม สามหรือสี่นาที timer สั่งงานปุ๊บ กระแสไฟสองร้อยยี่สิบตัวนู้นจะวิ่งผ่านมา พอผ่านมาปุ๊บเขาก็จะมาใส่ เข้าในตัว mechanic ตัวนี้ mechanic ตัวนี้ มันก็จะมีคอย เขาเรียกขดลวด นะขดลวดทำหน้าที่ สับ นะเขาเรียกสับสะพานให้ไฟวิ่ง แล้วก็สามารถทำให้ กระแสไฟครบวงจรทำงานโดย โดยกระแสไฟของ magnetic ตัวนี้ นะ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นหลักของความ สำคัญนะถ้าเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าตัวนี้กระแสไฟถ้าเกิดไป ทำงานแล้วคอมติดหรือคอมไม่ทำงานตัวนี้จะเป็นตัวสั่ง นะแล้วกระแสไฟ overload พอ overload สูงมากเบรกเกอร์ทางในตัวอาคารก็จะตัด นะ สวิตช์ก็จะตัด ตัดไฟทันที มันจะเด้งเขาเรียกว่าเบรกเกอร์จะตัด นะดังนั้นช่างอิฐก็เลยมาทดสอบในการ ซ่อมตัวนี้ว่าอาการยังใช้งานดีอยู่ไหม นะช่างอิฐได้ทดสอบ ลองดู นะเสียบอุปกรณ์ นะ ก่อนที่ยังไม่ยังไม่ได้ต่อนี่นะเพียงแต่ทดสอบว่าไฟตัวนี้ทำงานหรือไม่ แล้วช่างอิฐก็ นี่อุปกรณ์ ไฟฟ้า ก็จะทดสอบ ทดสอบดู โอ้ โอ้ แปลว่า นะ นะปัญหากระแสไฟ กระแสไฟตัวนี้ ต้องมีปัญหา เดี๋ยวต้องถอด เข้าเสียบเข้าไปแล้วติดแน่นเลยอ้าว ถอดสายออกก่อน เพื่อความแน่ใจเสียบปลั๊กลงไปปึ๊บ แล้วก็ต่อไฟ นี่ เสียบตัวนี้ ทดสอบหนึ่งสองสาม แมคานิกตัวนี้ การทำงานไม่เสถียรเดี๋ยวต้องถอดถอดดูว่า นะ นี่ นี่คือคือตัวตัวสะพานไฟของเขาคือตัวนี้ แมคานิก นะ ฉะนั้นไฟพอมาถึงปุ๊บมันเนี่ย เนี่ยมันดูด แต่ว่ามันไม่ติดไฟมันเขาเรียกว่า ไม่เสถียร เมื่อไฟไม่เสถียรเราต้อง ทำไง นะหรือมาซ่อม นะซ่อม ช่างอิฐก็จะ ถอด พอซ่อมได้นะ ซ่อมเพราะสาเหตุ ตัวสะพานไฟตัวนี้ ต้องถอดสปริงออกก่อนมันมีสปริง นี่สปริง นี่ ถ้าถ้าคนที่ถอดไม่เป็นเนี่ยสปริงเด้งหายจบเลย มันตัวนี้เดียวสปริงมันก็จะไม่สามารถที่จะ กด นะแล้วก็มันก็จะมี ตัว สะพานนี่ตัวนี้ เป็นทองเหลือง นะ เพราะ contact หน้า contact ของเขาเนี่ย มันต้องมีปัญหาในการ ไม่สามารถติด มันดูดได้นี่ เราก็ต้องทำความสะอาดนะใช้กระดาษทรายขัด อุปกรณ์ ตัว แมกเนติกเนี่ย เดี๋ยวนี้มันพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป นะด้วยระบบของ เทคโนโลยี แอร์สมัยใหม่รุ่น อินเวอร์เตอร์หรือรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้ระบบแผง เขาเรียกว่ามีแผง control เขาเรียกว่าบอร์ดบอร์ดนะ แต่ผิดคำว่าบอร์ด เมื่อมีบอร์ดเดี๋ยวนี้บอร์ด control พวกนี้ เขาจะ สร้าง magnetic ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยดั้งเดิมเขานี่ตัวใหญ่มากเนี่ย มา ตอนหลังเนี่ยเขาทำตัวสี่เหลี่ยมเล็กแค่นี้ โดยใช้ไฟกระแสไฟเนี่ยผ่าน นะพวก อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะ พวก ไอ ซี พวกนี้ เดี๋ยวนี้การสร้างพัฒนาขึ้น เปลี่ยนแปลงให้มันย่อเล็กลง อันนี้ก็เป็นตัว magnetic คือตัวนี้เหมือนกัน แต่การสั่งด้วยสะพานไฟของเขาเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนแปลงจากไฟสองร้อยยี่สิบมาเป็นไฟ สิบสองโวลต์ จากไฟ D ไฟ เอ ซี มาเป็นไฟ ดี ซี ไฟสิบสองโวลต์เนี่ย นะโดยโดยการแปลงมาจากไดโอดพวกนี้ แล้วก็จากพวกตัว ไอ ซี พวกนี้ นะเหลือไฟสิบสองโวลต์ เป็นไฟ ดี ซี และเป็นตัวเชื่อม ให้ตัว magnetic ตัวนี้ทำงาน นะโดยเป็นสะพานเชื่อมแล้วเอากระแสไฟ สองร้อยยี่สิบเนี่ยมาใช้ นะมันต่างกับ ตัวดั้งเดิมตัวดั้งเดิมนี่จะเป็นสะพานไฟแล้วก็ตัวสั่งสะพานไฟเดิมดั้งเดิมของเขาก็สองร้อยยี่สิบเหมือนกันมาจาก control ฉะนั้น เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีมันล้ำหน้าแอร์รุ่นใหม่ก็ก้าวไกลแล้ว โดยการอยู่เป็นแผงบอร์ดนะเขาเรียกว่า มีบอร์ด มีแผง นะแล้วสามารถสั่งงานอยู่ในตัวอาคารเลย นะออกมาก็ตัวข้างหลังก็จะเป็นตัว รองรับ ก็มีแผงบอร์ดเหมือนกัน แล้วก็มีมีไฟ แอล อี ดี เรียกเป็นไฟ แอล อี ดี โชว์ การทำงานของ แอร์ คือพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเป็น ดิจิตอลนะ ให้มันทันสมัยก้าวล้ำ เพราะว่า ระบบแอร์เนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์ชนิดหนึ่ง นะ เป็นเหมือนลักษณะเฟอร์นิเจอร์การใช้เป็น สิ่งของอำนวยความสะดวกเหมือนกับพวกทีวี เครื่องเสียง นะทีวีเครื่องเสียง นะ อำนวยความสะดวกแล้วก็ เหมือน ดูแล้วมีราคาให้หรู เขาเรียกว่าดูแล้วหรู นะดูแล้วหรูแล้วมีราคา สร้างสรรค์ให้ ผู้บริโภคน่าใช้ นะสามารถต่อยอดซื้อเพิ่ม เป็นมูลค่า อำนวยความสะดวกอีกต่างหาก อันนี้เป็นการค้นคิดต่อยอดไปเรื่อยๆสมัยก่อนการคิดทำ แอร์นี่ จะเป็นระบบ เพียงแต่ วิศวะค้นคิดออกมาให้ให้ใช้ในงานก็คือ ความเย็น นะ ยังไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยใหม่ ในในโลกปัจจุบันเท่าไหร่นัก รุ่นใหม่นี่การสร้างเทคโนโลยีนี่ เสริมเป็นดิจิตอล เพิ่มมูลค่า อ้าว สปริงหายไปแล้วดิเนี่ย นี่ไง เก็บไม่ดี หล่นไปแล้ว ก็จะใส่ หาย คุยเพลิน หล่นไปถึงไหน เออ นี่แหละคือ การสูญเสีย สูญเสียการวางเก็บของ ไม่เสถียร ได้หล่นหายไปซะแล้ว งานเข้าสิคราวนี้ เราจะต้องไปหาสปริง ที่ไหนใส่ล่ะคราวนี้มีตัวเดียวซะด้วย ต้องเสีย เวลาเสาะหาก่อน โอ้ย แล้วกันแล้วกัน หล่นตรงไหนเนี่ย จะเจอไหมเนี่ย คิดอยู่เหมือนกันว่าจะ เก็บ พอ วางไว้ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกันหน้างาน ที่เคยเจอปัญหา เสียเวลา พอหลังจากที่เรา ได้ได้ซ่อม นะ ได้ดูแลอย่างเงี้ย แล้วมันก็หล่นหายไปโดยที่ ไม่คิดไว้ว่ามันจะ จะออกหล่นหายไปได้ไงนะเมื่อกี้ก็เสียบเอาไว้ดีๆนะเนี่ย โอ้ เรายกขึ้นไง โอ้เจอแล้ว นี่ไง วางไว้แล้วยกอันนี้มาโชว์ นะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วก็ไม่ได้ดู เอามาโชว์ให้ ดูแล้วก็เลยทิ้งอ่าก็ตอนนี้เราก็จะใส่สปริง หาเจอแล้ว ใส่สปริง เพื่อตัวดัน mechanic ตัวนี้ อย่าเด้งอีกล่ะ ต้องใจเย็นนะครับ การ ทำเกี่ยวกับพวก เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นี่บางที ใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนก็ เสียเวลา บางทีเวลามันเร็วเร็วเวลาอยู่หน้างานนะนะ เราก็พยายามที่จะ เคลียร์พื้น บางทีตอนช่วงที่กำลัง ทำอุปกรณ์ เวลาก็เร่ง นะกำลังจะเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้วอากาศ การก็มันจะเขาเรียกอะไรเย็น นะ เหมือนคล้ายๆเร่งเวลา เนี่ยช่างอิฐก็เจอหน้างานอย่างนี้มาหลายครั้ง นะเมื่อไปซ่อม เมื่อไปทำหน้างาน ดังนั้นบางทีอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเราต้องระมัดระวัง ถ้ามีลูกมือช่วยมันก็จะเป็นหูเป็นตา นะพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะเสียบปลั๊ก ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเลย เสียบเลย เสียบปุ๊บ นะ นี่ เราก็ จับไปเพื่อความมั่นใจแล้วเราก็ลอง ปึ๊บ แปลว่า ตัวคอยแมกนิกตัวนี้เสียแล้ว เรียกเสีย นะ มันไม่สามารถที่จะ ต่องานให้เราได้ มัน เป็นสะพานไฟให้เราได้ไหม ก็จะทดลองดู แต่ มัน นั่นแหละ ก็เรียกอะไรนะ มันไม่สามารถทำงานให้เราได้แล้ว นี่ ช่างอิฐก็จะเอา หลอดไฟเป็นตัว ทดลอง เสียบดู นี่นะสะพานไฟเขานะ ถ้ามันถ้าไฟมาครบวงจรตัวเนี้ยมันก็จะ ไฟก็จะติด นี่นะหนึ่งสองสาม ไฟ ไฟติดมาได้ แต่ แต่ตัวแมกนิกมันหอน แมกนิกเนี่ยหอน ตัวแมกนิก ถ้าพูดถ้าพูดถึง อาการของลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าแมกนิกมันหอน มันหอนก็แปลว่าไม่เสถียร กระแส ไฟเมื่อเข้าไปทำงานแล้ว นะเขาทำงานได้ แต่เสียงมันหอนเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไอไอไอตัวเนี้ยมันไม่ดูดแล้วไม่จับ สะพานไฟของเขาเนี่ย มันไม่เกาะ ถ้าเกาะปุ๊บมันจะนิ่งเลยเสียงจะไม่มี ฉะนั้นขดลวด มันเริ่ม error หมายถึงว่าขดลวดมีปัญหาในเรื่องตัวคอยอ่ะ นะไฟมันวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งแล้วมันเหมือนคล้ายๆ เอ่อ ไม่มันมันมันเขาเรียกว่า ทำให้กระแสไฟเนี่ยมันวิ่งแล้วเหมือนคล้ายๆมันสะดุดแล้วทำให้ไอ้ตัว mechanic ตัวสับตัวเนี้ย นะมันมันคลาง นะมันสั่นสะเทือนมันคลางก็เรียกว่าหอน นี่แหละคืออาการเสียของ อ่าเครื่องใช้ นะถ้ามันมีเสียงเนี่ยแต่ว่าทำงานได้ไหมได้แต่ความดังเนี่ย มันไม่ปกติ นะ ไม่ปกติ นะอย่างนี้ใช้งานไม่ได้ ถือว่า mechanic ตัวนี้ นะ อ่า เขาเรียกว่า เสีย ถ้าถ้าตามลักษณะการ นั่นไปเลยก็ตีว่าเสีย ใช้งานไม่ได้ ถึงใช้งานได้ ความเสี่ยงมันเยอะกว่า นะมันหอนแล้วก็ต่อไปมันก็ สั่นสะเทือน นะ เจ้าของเขาใช้ บริโภคไม่ได้ สั่นสะเทือนอย่างนี้ ตกใจ ตกใจหน้างาน นะตกใจหน้างานฉะนั้นวันนี้ช่างอิฐก็เอามาเป็นการเสริมเรียนรู้ และต่อไปถ้า ตัวนี้ช่างอิฐก็จะผ่านเอาไปใช้ นะเป็น เครื่องมือในการ ทดสอบคอมเพรสเซอร์ ขอบคุณมากครับวันนี้นะ สำหรับคนที่เข้ามา ชม นะเรียนรู้ ในเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่างอิฐ ได้อุปกรณ์มาเนี่ย มันเป็นของเก่า นะเสริมทักษะเนี่ย เราก็เอามาต่อยอดให้รู้ว่า ของบางอย่างที่เราเก็บเอาไว้หรือเรา นำมาเนี่ย นะบางทีแก้ไข มันก็ไม่ใช่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาไปใช้งานเนี่ย มันไม่เหมาะสม ที่เราต้องยอมรับว่า ในอุปกรณ์ของที่เขาใช้มาเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันมันมีอายุการทำงานของเขาใช้มานานๆแล้วมันเสื่อม พอเสื่อมแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราแก้ไขและซ่อมแล้วเพื่อเอาไปใช้งานไม่ได้ อันนี้ให้จำไว้เลย เพียง ให้เรารู้ปัญหาว่ามันเกิดอาการอย่างนี้จะได้ไม่หลงประเด็นนะ ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเพราะราคาไม่กี่ตังค์หรอก นะตัวอุปกรณ์พวกนี้จะมีมูลค่านะอยู่ในหลักร้อย นะ แล้วแต่ แล้วเราก็ คิดค่า service นะคิดค่า service คิดค่า บวกอุปกรณ์ ฉะนั้น อุปกรณ์ของพวกนี้เมื่อเจอของ ใหม่และที่ดีคุณภาพที่มีอยู่ มันจะเกิดความสบายใจแก่เจ้าของ หรือผู้บริโภคนะลูกค้า นะเขาให้เรามาเป็น ช่างในการดูแลแล้วเนี่ยเมื่อซ่อมเราต้องยอม นะทำให้ให้ดีเลย อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปวางยาหรือปล่อย มองข้ามในสิ่งเหล่านี้ บางทีมันเป็นปัญหาถ้าหากว่าเราทำได้หายแต่ว่าอาการพวกนี้มันก็จะเกิดตามมาภายหลังได้ ฉะนั้นถ้าเราไปซ่อมแล้วอยู่ได้ไม่นานถ้าเป็นอีกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราไม่มีฝีมือไม่มีความรู้ในด้านนี้มันก็จะเสีย นะเสียหน้าที่การงานของเราด้วยนะ อันนี้ก็ฝาก เป็นการเรียนรู้เสริมเพิ่มเติมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้กับช่างอิฐสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างอิฐด้วยนะครับ เพื่อความ อ่า อะไร เรียนรู้ต่อยอดเสริมสร้างประสบการณ์